เตรียมตัวนะ
ค่ะ เราจะเดินต่อประมาณ สองชั่วโมงค่ะ เราจะลงจากกระเช้าแล้วเดินต่อค่ะ Grüezi ว้า ไปเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะอู้สุดยอด เราจะเดินต่ออีกประมาณสองชั่วโมงค่ะ ดูค่ะ บรรยากาศคนเยอะมากเลยค่ะ สวยๆ เป็นอะไรที่สวยงามมาก ให้ดูตรงนี้นะคะ ดูตรงนี้ค่ะ สุดยอดเลย ดูค่ะบรรยากาศ ให้ภาพบรรยายนะคะ สวยงามมาก เป็นอะไรที่สวยมาก สวัสดีค่ะ In Stoot Stoot in Kanton Luzern Kanton Schwyz อ่า Kanton Kanton Schwyz In Stoot ค่ะ In Stoot Kanton Schwyz สวยงามมากเลยค่ะ อ่า In Stoot Kanton Schwyz Das ist bekannte vom Switzerland, auch diese Berge. Jetzt ist so schön und schöne Wetter und schöne Blumen. Sehr schön. Schauen Sie, so schön. So schön. Ja, wir gehen diese Seite. ดูค่ะ บรรยากาศสวยงามมากเลย ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ สวยมาก So schön, heute ist schöne Wetter. Schauen Sie, sehr schön. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะคะ ที่นี่คือสตูส Kanton Schwyz นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ฮะ ไป ไปต่อค่ะ So schön.
เดี๋ยวหนูเติมตั้งอะไรก็
เอ่อ เอาเอาเอานั่นให้เฮาเนี่ยอัน power bank อยู่หม้องกระเป๋าน้อยกระเป๋าน้อยสีขาว ค่ะ พี่เฮาเตรียมไว้แล้วปิม เห็นบ่
ขาว
เออนี่น้อยสีเขียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ มาไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ วันนี้เรามาเดินเขานะคะ ไปด้วยกัน ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันค่ะ ไปต่อค่ะ เราจะใช้เวลาเดินสันเขาประมาณสองชั่วโมงค่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ ไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะคะ เราจะเดิน บนสันเขาประมาณสองชั่วโมงค่ะ ไม่รู้ว่าภาพชัดเจนไหม